มื้อนี้เชฟแซมบุกมาที่พูลวิลล่าของน้าถาวรนะคะ มื้อนี้มีเมนูนำเสนอ ขั่วหนูหรือว่าอ่อมหนูค่ะ
เชฟแซม
อ่อมหนูเชฟแซม
โอ้ย
เด็กถือกินหนูปะ
ได้กินได้กิน
บ่บ่บ่
แซ่บแซ่บจ้ะ
อ่า
เครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายค่ะ ข่าตะไคร้ใบบักกูด หอมแดง แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกแห้งจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ โอ้ย คนตำเครื่องแกงหล่อบ่คะพี่น้อง คนหนองบัวลำภู คนบ้านหนองปลาขาว มีแต่คนหล่อๆจ้ะ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทรงผมนี้ท่านได้แต่ใดมาจ้าน้องบาส เป็นจั่งใดแน่ค่ะหล่อบ่น้อ ผักชีนี่ก็สิเป็นผักที่เชฟแซมเลาปลูกเด้อค่ะพี่น้อง หม้อเดือดได้ที่แล้วเลาปรุงเครื่องแล้วเลาก็สิใส่ผักจ้า
หู
บ่รู้เลาไปหาเก็บผักไส่มาแต่ไสพี่น้อง เลาว่าใส่แล้วขมว่าซั้น ขั้นตอนนี้เลาก็สิใส่ผักชีเด้อจ้า
อืม คือหอมแท้ ผักชีปลูกเองเชฟแซมเราปลูกค่ะพี่น้อง
ต้องขอบคุณหนูนาจากพี่รจนากับพี่เงาะป่าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เอาหนูมาฝากอุ๋งอิ๋งกับเชฟแซมเด้อจ้า ได้เอามาเฮ็ดให้เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้กินแซ่บแซ่บได้บุญเทิงคนเอามาให้เทิงคนเอามาเฮ็ดให้หมู่กินเนาะพี่น้องเนาะ หนูตัวนี้มาจากหนองบัวลำภูพู้นเด้อค่ะเด้อ ผักนี่ก็เป็นผักเชฟแซมปลูกเองนะคะ ผักชีลาวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง สุดท้ายก่อนสิปรุงหม้อก็ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้า ผักใบแมงลักนะคะ หอมๆค่ะพี่น้องมาเด้อมากินนำกันจ้า
เอาชิม ชิมครับชิม อื้อหือเอาแล้วเหรอ พอแล้วปะ
หนูเชฟแซม
อ่อมหนูเชฟแซม
โอ้ย
เด็กถือกินหนูปะ
ได้กินได้กิน
บ่บ่บ่
แซ่บแซ่บจ้ะ
อ่า
คนตายเพราะอย่าเกิดมากินเนี่ย แซ่บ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 
คักแม่นบ่
ครับ
เอาพี่น้องอ่ะหนูตัวบักใหญ่คือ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 
แซ่บจ้ะซื้อละ
พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อจ้า น้าถาวรก็เป็นผู้มาเสิร์ฟจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ โอ้ย สิได้กินบ่น้อ เลาบอกว่าย้านร้อนว่าซั้นพี่น้องย้านคว่ำ อ้าว เทลงไปค่ะ อ่อมหนูหรือว่าขั่วหนูบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องขา มาเด้อค่ะ มาซดนำกันผู้ละคำสองคำ น้าถาวรเลาบอกว่า อู้ย โชคดีคักได้กินอ่อมหนู จากนั้นเชฟแซมเลาก็ปะ หม้อกับปะเตาจักคราวหนึ่งมาร้องเพลงค่ะพี่น้อง ร้องเพลงให้หมู่ฟังสองสามเพลงบ่พอใจเลาก็มาจวดเทิงจวดเทิงเต้ยล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เพิ่นมาฟ้อนนำกันกับน้าถาวร มักม่วนคักคักพี่น้องสมกับเป็นเขยบ้านหนองปลาขาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ สถานที่สวยๆ พูลวิลล่านะคะ